สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC พลอยใสเพชรยนต์ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบเจอนะคะกับพลอยใสนะคะ เช่นเคยที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิว ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พลอยใสด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรับชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็รถสวยๆ วันนี้พลอยใสก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมเลย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตปินบุรี กรุงเทพมหานคร เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดจันทร์ถึงอาทิตย์ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นถ้าใครอยากจะเข้ามาดูรถ ก็สามารถเดินทางเข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อหาเซลล์พลอยใสได้เลยสำหรับวันนี้นะคะพลอยใสมาอัปเดตรถกระบะสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ใครนะคะที่เป็นสาวกรีโวอยู่ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆ แล้วก็ห้ามพลาดเลย เพราะว่าสภาพคันนี้คือน้องป้ายแดงเลยนะคะ นั่นก็คือ Toyota Revo นะคะ ตัวนี้ 2.4 มิตรนะคะ ปี 2020 คันนี้เลขไมล์เพียง 18,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ต้องบอกเลย16,000 กิโลนะคะ วิ่งไปแค่ 16,000 เองนะคะ ต้องบอกเลยว่าวิ่งน้อยมากๆนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมนะคะดูแลรักษาเป็นอย่างดี ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าให้เดานะคะ ไมล์น้อยแบบนี้ซื้อไปจอดอย่างแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ 600,000 กับอีก 9,000 บาท ผ่อนเบาๆเพียง 12,000 บาท รายได้ 25,000 บาทขึ้นไปนะคะ อายุงาน 4 เดือนผ่านโปร เครดิตดีหรือไม่มีเครดิตนะคะ ออกคันนี้ได้เลยฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องดาวน์นะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาหาพลอยใสได้เลยผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวด 7 ปี คันนี้จัดได้เต็มนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดออปชั่นของเจ้าตัวรีโวคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นโฉมสวยมากนะคะ บอกเลยว่าเป็นโฉมใหม่ที่มาพร้อมกับไฟหน้า LED เต็มระบบเลยนะคะ คันนี้นะคะกระจังหน้าโครเมียมสีดำตัดด้วยสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้าตรงกลาง แล้วก็ตัวโลโก้รุ่นนะคะรีโวนั่นเอง ตัดด้วยไม่ มาพร้อมกับป้ายทะเบียน 3 ทอผู้เท่าทอทหาร 2394 กรุงเทพมหานคร ก็จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ สำหรับไฟหน้านะคะได้มาเป็นโคมไฟหน้านะคะ โปรเจคเตอร์ลูกแก้วสวยๆแบบนี้ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light LED เต็มระบบแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ1คู่ล่างนะคะ ออกแบบรูปทรงมาได้สวยคมกริบมากๆเลยนะคะ รถคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ไม่เคยกลับสีตัดต่อหรือดัดแปลงเครื่องยนต์แน่นอน และที่สำคัญนะคะ ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะคะ ถ้าถามว่าจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่ารถไม่เคยชนจริงๆ ไม่เคยกลับสีจริง ๆ ไม่เคยตัดต่อจริง ๆ นะคะ อันนี้พลอยใสตอบเลยว่าพี่ๆนะคะสามารถนะคะนำสำเนาเล่มไปตรวจสอบเช็คศูนย์ได้เลย หากซื้อไปแล้วนะคะ หากพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะอันนี้ต้องบอกพี่ๆไว้ก่อนเลยนะคะ มาต่อกันที่ตัวล้อกันเลยนะคะ คันนี้ได้แม็ก two-tone นะคะแม็กอลลอย two-tone สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นของเดิมแท้ตรงรุ่นด้วยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากได้เป็นแม็กขอบ 17 นะคะ ที่สำคัญได้ยางปี 2020 ทั้ง 4 เส้นเลย ต่อมานะคะในส่วนของบันไดข้างนะคะ มาพร้อมกับบันไดข้างสีดำติดตั้งมาให้เรียบร้อย ตัดกับสีตัวรถสีขาวมุกได้สวยมากๆเลย โลโก้รุ่นนะคะ มาครบกระจกมองข้างโครเมียมปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกเฉียบเฉียวแบบนี้ และติดตั้งคิ้วกันสาดนะคะ มาให้ด้วยนะคะ สีดำรอบคันเลย ที่สำคัญติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัวด้ามจับประตูนะคะ อันนี้เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะต้องขัดใหม่หรือว่าเดี๋ยวน่าจะเปลี่ยนให้ใหม่เนาะเพราะว่ามันเป็นรอยนะคะ ต่อมาเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนี่เลยแม็ก liner ของเขานะคะ ไม่ค่อยจะผ่านการยกขนของหนักมาเลย ไม่ค่อยผ่านการบรรทุกมาเลย อันนี้ใช้งานมาน้อยมากนะคะ ยังสภาพใหม่ดีๆอยู่เลย มาดูด้านท้ายกันนี่ไฟท้ายนะคะ สวยงามมากๆ เป็นไฟแท้เดิมโรงงาน มาพร้อมกับกล้องถอยนะคะ1ตัวแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้เลย บันไดหลังนะคะ มีมาให้ครบกันชนโครเมียมสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นสาวกรีโวอยู่นะคะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์แน่นอน จะเอาไปต่อยอดในการทำงานหรือจะเอาไปใช้เองนะคะ ได้เช่นเดียวกัน มาดูภายในกันเลยนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ บอกเลยว่าฟังก์ชันเนี่ยเต็มเต็มล้นๆเลยนะคะ ไม่ห่วงออปชันจริงๆคันนี้นะคะ สามารถเนี่ยสังเกตเห็นได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นการรับโทรศัพท์รับสายวางสายหรือว่าเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้สามารถ control จากพวงมาลัยได้เลย ต่อมานะคะในส่วนของตัวหน้าจอชุดเครื่องเสียงนะคะ ให้มาแบบเต็มระบบจริง ๆนะคะ เป็นหน้าจอ touch screen 7 นิ้วไปเลย รองรับวิทยุ FM AM Bluetooth นะคะ หมดทุกอย่าง Google แบบเชื่อมต่อได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็น แบบใหม่ ฟังก์ชันเนี่ยล้นๆ ถ้าใครชอบเน้นฟังก์ชันเนี่ยต้องบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะคะ ตัวแอร์ระบบแอร์อนาล็อกนะคะใช้งานง่ายไม่ค่อยพังไวนะคะ ใช้งานทนทานแล้วก็ตัวที่จุดบุหรี่นะคะ มีให้สองฝั่งเลย ต่อมานะคะสำหรับตัวเกียร์นะคะคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ manual แบบถุงคลุมแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้ด้วยนะคะ ด้านบนเนี่ยคอนโซลด้านบนนะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ แล้วก็ตัวช่องเก็บแว่นตานะคะ แล้วก็ดวงไฟซึ่งมีมาให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยสำหรับตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้เลยนะคะ สภาพเบาะใหม่มาก ไม่ขาดไม่ช้ำเลยนะคะ สภาพดีสุดๆเลยคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพดีจริงๆ เปิดมาดูด้านแคปกันบ้างนะคะ นี่เลย ในส่วนของตัวแคปเขาเนี่ยสามารถเปิดกระจกด้านหลังได้ด้วยนะคะ สามารถเปิดรับลมได้เลย แล้วก็ตัวเบาะด้านหลังที่เป็นเบาะหนังอย่างดีนะคะ ที่สำคัญกว้างมากๆนะคะ บอกเลยว่าคันนี้กว้างมากๆจริง ๆนะคะ สภาพสวยสภาพใหม่กริบเลย ใครได้ไปนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ประหยัดงบเราไปอีกเยอะเลยนะคะ ที่สำคัญผ่อนหมดจบไวนะคะ ผ่อนไวนะคะ มีของขวัญให้ตัวเองตอนนี้ต้องไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ ของมันต้องมีเลยคันนี้ราคา 600,000 กับอีก 9,000 บาท ถ้าหากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาพลอยใสได้เลย 0811564065 นะคะ คันนี้รายได้ 25,000 บาทขึ้นไปนะคะ อายุงาน 4 เดือนผ่านโปร สามารถเช่าซื้อได้เลยคนเดียวไม่ต้องค้ำนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านไหนสนใจก็โทรติดต่อเข้ามาหาพลอยใสได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ